สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องของผมจะพูดคุยเกี่ยวกับข่าวคราวของ Cryptocurrency นะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นทางด้านใต้คลิปได้นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับ เรามา พูดคุยแล้วก็มีข่าวคราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคย นะครับ ก็ก่อนอื่นจะไปเราก็มานวดเสียงกันก่อนนะครับมา อ่าอะไรนะ แวะว่าแวะแวะชมพี่ใหญ่ของเราก่อนนะครับ เป็นธรรมเนียมทุกครั้งนะครับ ก็วันนี้ บี ที ซี นะฮะ ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพัน โทษครับ หนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ บวกที่ สาม สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเป็นสีเขียวนะครับ ก็คาดคาดการณ์ได้เลยนะครับ สีเอ่ออะไรนะ เหรียญคริปโตอื่นๆก็คง สีเขียวเหมือนเหมือนกันหมดนะครับ คงขึ้นเหมือนทุกเหมือนเหมือนกันนะคาดเดาได้เลยประมาณนี้ <laughs> นะครับ ก็เป็นไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็ตัวเจ้าพ่อเองก็อยู่ อยู่เขียวตัว เหรียญอื่นๆก็จะเป็นเป็นลักษณะที่เขียวตามเหมือนกัน นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับ Ethereum เองนะครับอ่า Ethereum เองวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อยหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณหนึ่งละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ บาทนะครับ ก็ประมาณ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นับในกระดานคู่สกุลเงินเงินอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็สีเขียวเหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะก็ยังเป็น sideway เล็กน้อยๆนี่เป็น time frame day นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะ ขออนุญาตเปิดเป็นขึ้นเป็น time frame day แต่ถ้าสังเกตตัวใน อ่า tool หรือตัว monitor เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยครับ นะหรือว่าชาร์ต อาร์ เอส ไอ ข้างล่างก็จะเป็นทิศทางในการขึ้นนะนี่ก็จะติดแดงแล้วจะมาเขียวแล้ว นะอันนี้ก็โดยประมาณคาดการณ์เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็คงก็ ดูกันเป็นแนวทางนะครับ โซลนะครับ วันนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับ อ่าบวกที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกไงว่ามันเขียวหมดโดยส่วนใหญ่ ก็มีที่ไปคู่คู่สกุลเงินกับ บี เอ็น บี ก็ยังเป็นลบอยู่ นะครับ เข้าใจว่า บี เอ็น บี น่าจะน่าจะบวกเยอะกว่า มันก็เลยทำให้อ่าเป็นติดลบไป นะครับ ส่วน บี ซี บี ที ซี ถ้าเทียบกันก็ก็ยังแข็งกว่าก็ประมาณนี้ นะ เพราะ บี ที ซี เรา มันบวกทั้งสามนะประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ ติดลบอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเราเล่นคู่สกุลเงินตัวที่แข็งกว่า มันก็จะประมาณนี้ติดลบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกยังไงนะครับ อ่า อ่า Cardano นะครับ วันนี้ สองจุดห้าหกเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือ แปดสิบสี่จุดสี่ บาท เจ็ดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงขึ้นมาเยอะทุกเหรียญเลย ทุกคู่สกุลอะไร อาจจะเป็นเพราะว่า Hard Fork ทำงานเต็มที่แล้ว <laughs> นะครับ Alonzo ทำงานแล้วนะครับ นะ Alonzo ทำงาน วันนี้เรามี เรามีที่ ที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยคร่าวๆ ก็คือเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญต่างๆเหล่านี้แหละครับ นะครับ ก็มีข่าวคราวเช่นเดียวกันนะครับ อ่า เจ้ามือแห่อะไรอ่ะ โอน เอ็กซ์ อาร์ พี นะ มูลค่า มูลค่ากว่า สี่พัน ล้าน นะ ก็เป็นอะไรที่สะดุ้งไหมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีถือครอง เอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่นะครับ ก็ในข่าวก็จะมีการถ่ายโอน อ่า จากข่าวนี้ อ่า ได้รับมาจากทาง Whale Alert นะครับ ที่เป็น บริการแจ้งธุรกรรมขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงนะครับ เขาแจ้งมาว่ามีการโอนถ่ายธุรกรรมประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน เอ็กซ์ อาร์ พี เป็นการโอนครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ โดยมีการโอนธุรกรรมที่ว่าเนี่ยครับ มี transaction ผ่านไปผ่านมาอยู่ประมาณ ห้า ห้า เว็บเทรดนะครับ ก็มี Binance มี อ่า Bitfinex Bitfinex นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอสักครู่นะครับ เพิ่นน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ อ่าโอเค มันยังอัดอยู่นะครับ ขอโทษทีนะครับที่ อ่า นิดนึง ขอ confirm เรื่องของการอัดเสียงนิดนึงนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ ครับ ก็มีการโอนธุรกรรมนะครับ มีโอนการโอนธุรกรรมมาที่ อ่า ที่ว่าเนี่ยครับ ก็ประมาณ ห้าหก กระดานอยู่นะครับ ไปที่ transfer จากนี่ไปนี่ จากนี่ไปนี่ มีเป็นไซส์ก้อน ยี่สิบห้า ล้านบ้าง ร้อยกว่าล้านก็ เออ โทษที สามสิบ กว่าล้านเหรียญบ้างอะไรแต่ แต่โดย total เขาว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ นะ มีที่ไป Bitstamp บ้าง ไป BitGo บ้างเลยครับ อันนี้คือเขา เขาเช็คเจอประมาณนี้นะครับ แล้วก็จาก เอ่อ จากตรงนี้อาจจะเป็นผลว่ามาจากข่าวคราวที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทางกลต.สหรัฐหรือ เซก เนี่ย มีออกมาขู่ว่าคดีของทาง เอ็กซ์ อาร์ พี กับ Coinbase ทาง Coinbase หรือเปล่าที่เป็นแพลตฟอร์มของทางสหรัฐอเมริกาเขานะครับ ผลจากการที่ว่าเขามี Coinbase เองเนี่ยมีการประกาศประกาศระงับการซื้อขาย เอ็กซ์ อาร์ พี ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีการฟ้องยื่นฟ้องร้องกันมาก่อนหน้านี้คือเดือนประมาณเดือนธันวากับทาง อ่า Ripple Lab นะครับ ข้อหาว่าหลักทรัพย์เนี่ยไม่ไม่ได้จดทะเบียน ให้ถูกต้องก่อนที่จะไปเสนอขายกันนักนักลงทุนสถาบันนะครับ ตรงนี้เราก็คงได้ยินข่าวคราวตรงนี้ แต่ว่าสำหรับเราผมว่ามันก็เป็นการแค่ transfer transaction ผ่านไปผ่านมายังยังไม่ถือว่าจะขาย <laughs> ผมว่าก็ ถ้าเป็นเราเจ้าใหญ่ๆแล้วอาจจะอาจจะต้องแบบ นะก็ คำนวณนิดนึงแต่ สำหรับนักนักนักลงทุนรายเล็กรายย่อยๆคงไม่เท่าไหร่ผมว่าก็ยังอยู่ใน ยังอยู่ในอ่า แค่เป็นการทัน transfer อย่างเดียวนะครับ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากแต่ แต่อาจจะในแง่ของนักลงทุนรายใหญ่ๆก็อาจจะต้อง อาจต้องคิดละเอียดกว่าเรามั้งนะครับ แต่นี่ผมเฉยๆนะ <laughs> ผมรู้สึกเฉยๆเพราะผมมีถืออยู่เหมือนกันนะครับ ก็ มี โอกาสจังหวะก็จะพยายามซื้อให้ถูกที่สุดแล้วก็สะสม อันนี้ในภาคของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ก็อย่างที่อย่างเราก็คงรอติดตามข่าวกันต่อไป เพราะว่าเมื่อวานก็ มีทำคลิปเกี่ยวกับของเซกสหรัฐเหมือนกันนะครับกลต.สหรัฐเนี่ย นะครับ ก็ รอว่าเป็นยังไงกันต่อนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทางโซโลนานะครับ โซโซโลนามีการ restart หลังจากที่ผมคิดว่าเขาพักเหนื่อยมานะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ หรือมากกว่านี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ เขาพักเหนื่อยเพราะว่าเหตุผลที่ว่า ก่อนหน้าเนี่ยเหตุการณ์เนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก็ตรวจพบว่ามันมี มันมีธุรกรรมเนี่ยนะครับ เขาประสบปัญหา ปัญหาธุรกรรมมันหยุดชะงักเนื่องจากความที่ว่ามันไม่เสถียรเป็นระยะระยะโดย เครื่องมือการตรวจสอบของของทาง Solana เขาตรวจพบว่าไอตัวอะไรนะเขาเรียกตัว Solscan เนี่ยครับ แล้วก็ Solana Beach เนี่ยนะมันโชว์ว่าเอ่อมันบล็อกที่ธุรกรรมมันในเครือข่ายเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็เลยประมวลผลเกิดการประมวลผลผิดพลาดนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ อ่าอะไรนะแพลตฟอร์มเขาเรียกอะไร อ่า chain อื่นๆ หรือว่า อ่าอย่างพาไอ อะไรนะ Phantom แล้วก็อ่า Phantom Wallet หรือว่า แอปพลิเคชันอื่นๆที่ <coughs> ขอโทษนะครับ ที่เขามาใช้หรือมาสร้างบนแพลตฟอร์ม Solana เนี่ยนะครับ เขาก็มีปัญหาเรื่องของการเชื่อมเครือข่ายของแอปของแอปของเขาเหมือนกัน มันเลยเป็นอะไรที่โกลาหลนิดนึงนะสำหรับทีมของทาง Solana ก็เลยต้องรีบออกมาแก้ไขโดยด่วน นะครับ ก็เลยทำให้แบบเหมือนกับ shutdown ไปประมาณสักเกือบ เกือบวันนึงนะครับ ประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็เลยรีบเป็นเป็น อ่าอะไรที่ต้องรีบทำเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนธุรกรรมที่ที่ คือเกิดเกิดความผิดปกติเนี่ยมันตรวจสอบพบว่า ธุรกรรมเนี่ยมันมีจำนวนมากขึ้นใน Solana Mainnet ของของเวอร์ชัน beta เนี่ยครับ นะครับ มันประมวลผลล้มเหลวแล้ว แล้วก็ทำให้มันเกิดลักษณะของการ แบบ hard fork แล้วก็แตกเครือข่ายออกไปมากมายเลย นะทำให้ไอตัว mainnet เนี่ยไอ mainnet เนี่ยครับ mainnet เนี่ยครับ มันก็ เริ่มที่จะยังไงเรื่องหน่วยความจำเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆทำให้สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยแบบต้องออฟไลน์ไป นะครับเป็นเป็นที่เหตุ สาเหตุที่ที่เกิดประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองดูในรูปของ chain อื่นๆเหมือนกันในกรณีอย่างนี้ก็คือต้อง เขาก็คงเป็นเหมือนกับบทเรียน ต่างต่างค่ายต่างเจ้าก็ต้องมาเหมือน อ วางแผนนะครับว่าปัญหาพวกนี้ไม่ให้เกิด ไม่ควรจะเกิดขึ้น ในมุมมองผมว่า มันเป็นเรื่องของภาคของการเงิน finance เนี่ยมันก็ต้องแบบตรงไปตรงมาแต่แต่อย่างที่บอกคือเป็น Block chain อยู่แล้วก็สามารถตรวจสอบธุรกรรมได้อยู่แล้ว แต่เพียงลักษณะของการ hard fork เนี่ยถ้า ให้ดีมันก็ต้องเหมือนกับมีการ burn แล้วก็ทำ hard fork ทำ process ของมันตรงเนี้ย ให้มันแบบ ไปโดยที่ไม่มีการสะดุดในวันข้างหน้า ถึงแม้จะมี user user หรือการใช้ที่ใช้งานที่มากขึ้น หรือว่า เอ่อมันมันเกิด flow ที่แบบ อาจจะมีจุดของ bottleneck อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็ต้องมีการแก้ไขในจุดต่อไปในในภาคของวิศวกะวิศวกรรมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางทางทีมพัฒนาของเขาเองเนี่ยนะครับ วิศวกรก็ต้องรีบพยายามกู้ กู้ฟื้นคืนไอตัว network ของเขาอะตัวเครือข่ายของเขาให้กลับมา ให้มันออนออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องมีการ recheck ตรวจสอบนะครับว่า ไอความ แม่นยำ นะครับของตัวของในกลุ่มของโซไอ Solana เองเนี่ยครับ ทุกแซนทุก transaction ว่ามันยังไงอะไรยังไง แล้วก็ถึงจะ restart ขึ้นมาใหม่ เพื่อเรียกความมั่นใจนะประมาณนี้แล้วก็แน่ใจแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็มีการ อัปเกรดเครือข่ายในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก จุดสองห้า ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็นส่วนที่เขาเพิ่มเติมนะ ส่วนที่เขาเขาทำมานะครับ ก็เขาประเมินเนี่ยไอผลกระทบจากตรงนี้ที่ ที่เขาทำมาเนี่ยก็เหมือนกับเกิดจาก โดยทางนี้เขามองว่าการเติบโตของเขาอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือเราเราจะได้ยินข่าวของโซเองเนี่ย นะดังมากนะช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาหรือว่ามันมันดังมาน่าจะเป็นปีแล้วมั้ง <laughs> หรือเปล่าครับก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งที่ช่วงเป็นที่ช่วงเอ่อ อ่า weekly O R O I นะครับ ก็ช่วงเดือน ยี่สิบแปด เดือนห้าถึงถึงวันที่สี่เดือนหกเนี่ยก็จัด เอ่อจัดลำดับให้เลยเนี่ย นะครับ Solana ก็ก็ต้นๆอยู่นะครับ แล้วก็ลองมาเป็น Cardano นะ E อี ที อาร์ อะไรนะ อันนี้ XRP นะครับ แล้วก็ Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ เนี่ยอันนี้ก็มีชาร์ตอีกตัวหนึ่งที่ที่แสดงความ popular ของเขานะครับ Year to date อาร์ โอ ไอ ของ All Popular Blockchain นะแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับอันนี้รูปของแพลตฟอร์มนะครับหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับรองมาก็เป็น Fantom Matic แล้วก็ Luna แล้วก็ R R เอ ดี เอ นะครับ แล้วก็ เอ วี เอ ซี นะครับ Binance แล้วก็ Ethereum นะครับ เนี่ยก็จะลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็น performance ของเขาที่ผ่านมาทำให้เขามองว่าวันนี้เขาเลยต้องแบบนะ ก็เลยต้องอัปเกรดนะ <laughs> ต้องเลย ผมว่ามันต้องมีการอัปเกรดหรือเปล่า อัปเกรดอันนี้อัปเกรดไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับช่วงนี้มันมันต้องแบบทำอะไรนะ เป็นที่ทำแก้เป็นที่ทำที่ทำณปัจจุบันเนี่ยมันมันมันอาจจะเป็นแค่ในช่วงระยะเวลาเนี้ยนะครับ เพราะถ้ามันยังแบบอ่า Solana มีความ popular อย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่าก็จะเพียงพอหรืออาจจะไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำเดิมหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องมีการแก้ไขครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกับเหมือนกับอะไรนะอ่าวันนี้จะมีข่าวอัปเดตของทางอ่า เอ ดี เอ หรือหรือ Cardano นะครับนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นเขามองว่านักทุนักนักลงทุนน่ะมีจำนวนมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเกิดผลกระทบ ตรงนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้มันเกิดความไม่เสถียรนะครับ ก็เลยต้องดูกันตรงนี้นะครับ ในเรื่องของอ่า เอ็กซ์ อาร์ พี เอ่อโทษทีครับของ Solana นะครับนะของ Solana ครับโอเคนี่สำหรับอ่า Solana ก็ผ่านไปนะอันนั้นอาจจะต้องดูว่าเป็นเป็น minor change หรือหรือเขาเรียกอะไร minor change หรือ major change ดี <laughs> นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับวันนี้วันสองวันนี้เราก็พยายามลุ้นกับการเคลื่อนไหวของ Cardano มานะตั้งแต่วันที่ สิบสองนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า แล้วนะครับ ก็จะเรียกว่า New Cardano หรือ New เอ ดี เอ นะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเหมือนผมไหมผมจริง ๆ แล้วผมก็คิดว่าอ่าเดี๋ยวเราฟังจบแล้วเราคิดว่าการปรับปรุงครั้งนี้มันจะเป็น minor change หรือ major change ดีนะสำหรับรถยนต์ <laughs> ถ้าเป็นเทียบเป็นรถยนต์นะครับนะถ้าเป็นทางคุณชาวเองเนี่ยนะน่าจะเปลี่ยนโลโก้เลยดีไหมน่าจะเปลี่ยนโลโก้ของ Cardano หรือว่าเฮ้ยถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะมีผลกับความภาพภาพลักษณ์ความทรงจำอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้ก็คิดคิดเห็นยังไง เดี๋ยวเราท้ายทริปเราไปสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทาง เอ ดี เอ เองนะครับ ทาง เอ ดี เอ เองก็แจ้งเกิดตัวอย่างที่บอกคือ มีแจ้งเกิดในส่วนของ Smart Contract ของ Cardano นะกว่าร้อยกว่าตัวนะครับ กว่าร้อยตัวเลยนะครับนะครับ กว่าร้อยสัญญาเนี่ยนะครับ Cardano อย่างที่ทราบกันอยู่คือเจ้าของเหรียญเจ้าของเหรียญอันดับสามของโลก Crypto นะครับ หลังจากที่เขามีการอัปเกรด Alonzo นะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเราก็ดูกันมาจากความเคลื่อนไหวตลอดนะครับ มันทำให้เกิด Smart Contract ที่สามารถนำมาสู่การสร้างแอปพลิเคชันทางการเงินมากมายบน Cardano นะครับ การอัปเกรดของครั้งครั้งนี้เป็นครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเลยนะครับ ถึงบอกผมผมบอกเป็น minor change หรือว่าเป็น major ดีนะครับทำให้เขาก้าวสู่อีกระดับในโลกของการเงินนะครับ กับกับบวกทั้งการรักษา environment ได้ด้วยนะครับ ก็คือการแบบไม่ต้องไปสิ้นเปลืองค่าค่าน้ำค่าไฟอะไรเยอะแยะมากมายในการในการทำ Block chain ของเขานะฮะใน Smart Contract เนี่ยกว่าร้อยสัญญาเนี่ยนะเขาพร้อมที่จะเปิดเป็น DeFi นะตัวแรกใน Cardano ได้แล้วนะครับนะโดยพร้อมเสนอให้กับทางนักพัฒนาผู้แบบเขาเรียก innovation ใหม่ๆนะครับ สร้างสร้างแอปพลิเคชันในรูปของ Decentralized นะครับ บน Solana Chain ได้เลยนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องเดิมๆที่เกี่ยวกับพวกต้องมารักษา security แล้วก็ในเรื่องของความ liquidity อะไรเงี้ยครับ กับเรื่องของต้นทุนด้วยนะครับ ในการทำธุรกรรมเนี่ยนะครับ ซึ่งมองว่าปัญหาส่วนใหญ่มันเกิดกับนักพัฒนา Block chain เนี่ยก็เป็นเรื่องพวกนี้แหละนะครับต้องต้องเอาให้อยู่เรื่องของ durability ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ที่เจอในปัจจุบันเนี่ยครับ โดยที่เขาก็โซ Cardano เองเขาก็เคลมว่าประสิทธิภาพที่เขาเขาเขาได้มานะวันนี้นะที่อัปเกรดเสร็จเนี่ยนะมากกว่า Bitcoin ถึง สี่ ล้านเท่าเลยนะ สี่ ล้านเท่าครับ เยอะนะครับ <laughs> ใช้พลังงานน้อยเมื่อเทียบกับทาง Block chain แบบเดิมนะครับนะครับ โดย Cardano เองเขาก็มีการเสนอ <coughs> โทษนะครับ มีการเสนอ solution ใหม่ๆ ให้กับให้กับนักนักพัฒนานะครับ ในรูปแบบของ Nft นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มนวัตกรรมนวัตกรรมในส่วนของที่เรียกว่าคาอะไรนะ Catalyst นะครับ Catalyst ซึ่งเป็นในลักษณะของกองทุนนะครับ ในตรงนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนระบบนิเวศของทาง Cardano ด้วยนะครับ ซึ่งมีมีมาแล้วเนี่ยนะคือเริ่มแล้วเนี่ยประมาณ เก้าสิบ โครงการ โดยที่เขามีส่วนที่ใช้งบสนับสนุนตรงนี้ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ทำให้ ก็ทำให้ทางคุณ ชาวโฮกินสันเนี่ยครับ ซี อี โอ ของเขาเนี่ยผมว่าก็สมใจอยากแล้วแหละพอเขามองว่าอีกอีกสักจากเนี้ยไปอีกสักหกปีคงไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะคงแบบ นะเสือนอนกินแล้วนะประมาณว่า อัปเกรดสุดๆแล้วในบรรดาของ ในบรรดาเจ้าพ่อในวงการแล้วนะครับนะ จะไต่อันดับไปถึงที่หนึ่งกันเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่หลังจากนี้นะค่อยว่ากันว่ายังไงแต่ว่าตัว full option ตอนนี้ถือว่าเป็น full option the best แล้วนะครับว่า เป้าหมายของเขาต่อไปเนี่ยคือเรื่องของการแบบมา develop ของแพลตฟอร์มในเรื่องของการ สร้าง motivation ให้กับเครือข่ายของของ Cardano ในภาคของการใช้งานนะครับ นะครับก็ ตรงนี้มันก็เลยแบบว่าสุดๆเลยนะแบบนะเปิดตัวนะอย่างที่บอกว่า เมื่อกี้เราคุยในของ Solana เองนะครับว่าเอ้ยนะทำให้ แต่ผมว่ามองอย่างที่บอกผมเคยฟัง พี่ๆที่เป็นช่อง YouTube อื่นเหมือนกันก็มีเกริ่นๆว่าจุดการวาง position ของทาง Solana เนี่ยก็เขาก็มีไอเดียของเขาอีกแบบนึงนะครับ นะแต่ว่าความที่ว่ามันไม่เสถียรเลยเนี่ยผมว่าก็ต้องควรจะรีบปรับปรุงแล้วก็ควรจะ อาจจะมีเพิ่ม อะไร capacity หรือเปล่าถ้าในเรื่องของ เอ่อเข้ามาเยอะๆแล้วก็มีความที่ว่าไม่ไม่เสถียรเนี่ยมันก็อาจจะต้องเพิ่ม capacity ในในใน Block chain ในใน chain ของเขาด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่วันนี้นะครับพอเราก็ได้คุยมาสักระยะหนึ่งอยากมีเหรียญอะไรอื่นหรือเปล่า ก็คงประมาณนี้พอกว่าพอพอได้น้ำได้เนื้อกันนะครับ เอ่อ รูปนี้นะครับก็ผมเออมานั่งนึกนะว่า มีเรื่องแบบเออชวนคิดเหมือนกันเอ้ยผมมานั่งผนวกความที่ว่า เอ่อเล่าสู่กันฟังมานานเนี่ยนะครับผมก็มองว่า อย่างทางคุณ อันนี้ C C C ใช่ไหมคุณชื่อภาษาจีนก็อ่านยากเนาะ ชางเพงว่าชางเพงโซนะ หรือเขาเรียก ซี ซี นะครับนะก็ ไอเดียเขาก็ที่เราถ้าคนเคย ก็ก็คิดว่าด้วยส่วนใหญ่น่าจะมีเปิด Exchange ของ Binance กันแล้วนะครับ ก็มีทั้ง DeFi มีทั้ง Stake นะมีทั้ง Nft นะครับ อ่าอะไร Swap Swap มีหมดนะ แต่ผมยังไม่เคยได้ยินของทางเรื่องของอะไรนะ อ่าที่สองท่านนี้คุยอ่าวันนี้เมื่อวานก็คร่าวๆว่า ได้ยินไอเดียจากการ Take over นะของของคุณอ่าอันนี้เจ้าของเขาชื่อโยโยชิตาตาตากะนะครับโยชิตากะเนี่ย นะเขา เขาก็มีเป็นลักษณะตลาด เทรดนะครับ ของ S เอส บี ไอ Holding นะครับ ตรงนี้เป็นเจ้าพ่อตลาดใหญ่ทางทางญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คุยในเรื่องของภาคของการ develop กองทุน กองทุนเหมือนกันนะ ก็ได้ยินคำว่ากองทุนอยู่สองเจ้าเนี่ยนะครับเออผมก็มองเออมันเป็นการ ก็เรียกพัฒนาในระบบของนิเวศ อ่าคือ แทบจะครบวงจรแล้ว แต่ก็พยายามเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า ทางคุณโยชิตากะเนี่ยเขามี ก็มีเหรียญของเขาเองหรือเปล่านะ แต่ว่าที่ที่ อย่างคุณ Vitalik เองนะ แล้วก็ทางคุณชาวเองเขาก็มี มีนี่อย่างทางคุณ ซี เจ เอ่อ ซี ซี เขาก็มีเหรียญของเขาเหมือนกัน นะแล้วพัฒนาอ่าใน chain ของเขาต่างคนต่างทำแต่ตรงนี้ก็ไอ้ผมเลยไป search ดูนะแล้วก็ ไอ้เหรียญโอเคนะ มันก็มีเหรียญโอเคเป็นเหรียญ มันเป็นเหรียญ coin โอเคนะ อยู่ใน อยู่ในอ่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะก็ตรงนี้ก็เห็นเห็นผ่านๆตาแต่ไม่เคย ยังไม่เคยจะไปส่องมันมากนะ ก็เลยว่าเดี๋ยวมีโอกาสก็ นะก็จะ อ่าลองไปหารวบรวมข้อมูลมาให้เพื่อนๆใน อาจจะเป็นช่วงของ On Street นะส่องเหรียญเขาที่ผมเคยทำอยู่ช่วงบางช่วงก็เป็นการเจาะลงไปในเหรียญใน character ของเหรียญแต่ละเหรียญอีกทีก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันถ้ามีโอกาสก็ลองติดตามดู แต่ที่ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะทั้งทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับ ผมดูว่าอันนี้ในมุมมองผมนะ ไม่ได้นั่นนะผมอาจจะมีจากความเข้าใจผมนะว่า ทั้งสี่ท่านเนี่ยผมว่า อนาคตเราก็มาดูว่าใครจะเป็นเจ้าพ่อ แต่ว่าผมว่าเขาใหญ่ในแต่ละบ้านเขานะครับ นะครับ ในแต่ละที่ของเขาว่าเจ้าถิ่นแต่ละที่อยู่แล้วนะครับ นะอย่างคุณท็อปจิรายุนี่ก็นะก็เมืองประเทศไทยนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ นะครับ ก็เป็นของ Bitkub ใช่ไหมฮะ ครับ ก็ตรงนี้เราเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะสำหรับสำหรับตรงนี้นะครับ อย่างทาง อ่า Ethereum เองเนี่ย คุณ อ่าอะไรนะ ชื่ออะไรนะ Vitalik อ่าเขาชื่อ Vitalik ใช่ไหม Vitalik เนี่ยเขาก็ บางเพื่อนบางคนก็คือมีแฟนคลับอยู่แล้วนะ แต่ละคนจะมีแฟนคลับอยู่แล้วนะ แฟนคลับตัวยงอยู่แล้วนะครับ ก็จากที่ชอบสไตล์ของ chain ของเขาเนี่ยก็ มีเพื่อนๆเล่าสู่กันฟังหลายคนว่าความกิตติศัพท์เป็นยังไงอะไรยังไง นะครับ แต่ที่ผ่านมาก็ดูๆแล้วก็จะเห็นวิวัฒนาการนะแบบเหมือนกับ เทียบกันก็ก็สมน้ำสมเนื้อดีนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างครบนะ อันนี้ก็ในระบบหลังบ้านเขาก็มีคนต่อยอดเรื่องของการเอาไปใช้ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนนี้ก็มามาใหม่มาแรงนะครับ นะจะเป็น miner เมื่อกี้ที่บอกว่า ทางคุณชาวคิดว่าเป็น กับเหรียญ Cardano คิดว่าเป็น อะไรนะ เป็น minor change หรือเป็น major change ดีสำหรับรถยนต์คันใหม่คันนี้นะ นะก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลอง นะครับ ลอง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีข่าวสารก็จะมีกระดิ่งกิ้งกิ้ง นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนได้ได้ดู วิดีโอที่ผมอัปโหลดขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ